สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ร้อยตะวันพันดาวมีโอกาสได้ไปเที่ยวงานวันฮารีรยอที่เกาะยาวน้อย จังหวัดพังงากันนะคะ ก็เลยเก็บภาพกิจกรรมต่างๆ มาฝากคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้คุณผู้ชมสามารถหาความสนุกสนานเมื่อมาเยือนเกาะยาวน้อย และหากมีวันหยุดพักผ่อน และกำลังมองหาสถานที่เงียบสงบร่มรื่น น้ำสวยทะเลใส ไม่ควรพลาดเกาะยาวน้อย กลางทะเลอันดามันเกาะแห่งนี้เลยค่ะ ช่วงนี้ถ้าใครรู้สึกว่าเครียด เหนื่อยล้ากับการทำงานและต้องการพักผ่อน นี่เลย ปั่นรถจักรยานเพื่อสุขภาพ ชมวิวทิวทัศน์บนเกาะยาวน้อย ระยะทาง 20 กิโลเมตร ซึ่งก็นับว่าเหนื่อยพอสมควรนะคะ แต่ธรรมชาติระหว่างทางก็ได้สร้างบรรยากาศได้ในหลายอารมณ์ทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นช่วงปั่นขึ้นเนิน ลงเนิน ปั่นเรียบชายหาด หรือปั่นกลางทุ่งนา ความร่มรื่นและสวยงามตามเส้นทางก็จะทำให้ลืมความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าลงได้เลยทีเดียวค่ะ
ทะเลกันไป มีอะไรจะสุขหัวใจไปกว่านี้
แวะชมการตกปลาทรายบริเวณหน้าหาด ซึ่งก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านตั้งแต่ดั้งเดิมนะคะ ใครที่ไม่รู้จักปลาทราย วันนี้ก็จะแนะนำปลาทรายมาให้รู้จักกันค่ะ ปลาทรายมีลักษณะลำตัวยาวเรียวประมาณ 10-25 เซนติเมตร จะงอยปากแหลม มีลำตัวสีเหลืองอมขาว เป็นปลาเนื้อสีขาว เนื้อแน่นแข็ง นิยมนำมาทำแกงเผ็ด ปลาคลุกขมิ้นทอด รสชาติดี อร่อย ไม่มีกลิ่นคาว เป็นที่นิยมของผู้บริโภค
ชักช้าไปคงไม่ดี
และอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจ นั่นก็คือการทำข้าวเม่าที่หอมหวาน น่ารับประทานเป็นที่สุด ขั้นตอนการทำข้าวเม่าก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ได้ข้าวเหนียวจากไร่มาแล้ว ก็นำมานวด หรือขูดเอาเมล็ดข้าวกับซังออกจากกัน นำเมล็ดข้าวที่ได้ไปคั่วในกระทะให้พอร้อน นำเมล็ดข้าวที่คั่วพอร้อน เทใส่ครก ตำแยกเปลือกข้าวออก จากนั้นนำมาฝัด คัดแยกแกลบออก ก็จะได้ข้าวเม่าทานได้เลย รสชาติอร่อยอย่าบอกใครทีเดียว หากจะเพิ่มรสชาติให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้น ก็ให้นำไปคลุกกับเนื้อมะพร้าว โรยเกลือน้ำตาลตามใจชอบ มีกูรูผู้หนึ่งบนเกาะยาวน้อยเล่าให้ฟังว่า ในช่วงเกิดสงคราม นิยมทำข้าวเม่าทาน เนื่องจากทำกินง่าย และก็สามารถเก็บไว้ได้นานนั่นเองค่ะ เกาะยาวน้อยวันนี้ยังคงรอคอยให้นักท่องเที่ยวได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์การท่องเที่ยวในหลากหลายรูปแบบด้วยกัน คุณผู้ชมเองก็สามารถแสวงหาเสน่ห์อันเป็นธรรมชาติของชุมชน เสน่ห์แห่งวิถีชีวิต และเสน่ห์แห่งความเพลิดเพลินได้บนเกาะยาวน้อย จังหวัดพังงาแห่งนี้ได้ตลอดฤดูกาลท่องเที่ยวค่ะ